รู้เรื่องคันนี้ไม่ burn นะถูได้
สวัสดีครับโบเดิมนะครับ
ถอยมาเลยครับเข้าไปเลยครับ
เดิมจริงๆนะครับ เดิมโรงงานนะครับ
ดูลายเพื่อนด้วยดูลายเพื่อนด้วย
ชิงกันเองนะครับ โบเดิมชิงกันเองนะครับ อันนี้อีส้มนะครับ ขับเองนะครับ อันนี้นาเท่นะครับ
วันนี้ด้วยวันที่อันดับนะครับผมเป็นพิธีกรแล้ววันนี้เราไม่ได้จัดการแข่งขันนะครับ
นาเท่นะครับ ดูนะครับ
ถอยหลังมาครับพี่
เรามาดูโบเดิมครับ
เอาหน้าเข้าไป
ชิงกันเองนะครับ ชิงกันเองนะครับ
ดูมือการนะชิงไฟนะไม่เหมือน ET นะชิงไฟใส่ให้หมด
ชิงไฟ
มีเท่าไหร่กดให้หมด
ฟาวแน่นอนชิงไฟ ชิงไฟครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปแล้ว มาดูครับ สำนัก ABC โบเดิมครับโบเดิมครับมาดูกันครับ มาดูครับ โอ้ย โอเคครับ โอเคครับแบ็กเก็ตคู่ครับ 16.6 กับ 16.2 นะครับโบเดิมนะครับสวัสดีครับ